วันนี้ตาตาไม้เท้าเหาะ จะเล่านิทานสนุกสนุกให้ทุกท่านได้รับฟังในยามว่าง เรามาฟังกันต่อ จุ๊บจิ๊บจับ สามฝาแฝดกับสามต้นไม้พูดได้ เรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นเป็นนิทาน แต่มีคติสอนใจบอกให้เรารู้เลี้ยงลูกอย่างไรจึงจะมีพระพรกับชีวิตในครอบครัวและพงศ์พันธุ์ เหตุการณ์ต่างๆที่สวน ที่บ้านสวนหลวง พื้นที่สามไร่จุ๊บจิ๊บจับ กำลังไปเรียนวิชาพิเศษก็คือ ตอนเย็นก็จะไปที่สวนไปที่ต้นสักทองสามต้น พ่อแม่ก็แปลกใจคนใช้ก็คิดว่า จะทำอย่างไรที่จะรู้ว่า ไปเล่นที่สวนอยู่ตรงจุดไหน ก็แอบดูต่อ ตามไปดู ว่าเดินไปไหน คนใช้สามคนก็สลับกันไป ก็ตามไป แต่พอเดินไปเดินไป สวนก็ไม่ได้เป็นสวนป่ารก เป็นสวนดอกไม้ซะมากกว่า ก็จะเป็นที่โล่งมองเห็นได้กว้างไกล สวนสามไร่จึงไม่ค่อยมีอะไรที่จะปิดบัง แต่มีต้นไม้เด่นๆก็คือต้นสักทองสามต้น แล้วเมื่อเดินติดตามเด็กน้อยไป เด็กน้อยก็วกไปวนมา เหมือนจะรู้ว่ามีคนติดตาม ก็ต้องปิดบังไม่ให้รู้ เพราะต้นไม้พูดได้ทูตสวรรค์สามต้น ได้บอกเอาไว้อย่าให้บอกให้ใครรู้ เมื่อเดินทางออกมาจากบ้าน สามกิโล สามไร่ ไม่ใช่ไกล สำหรับเด็กน้อย ก็เป็นระยะทางเป็นกิโลเดินไปวนมา บางครั้งก็นั่งพัก ตอนนั่งพักนี่แหละครับ ดอกไม้ต้นไม้ที่สูงก็จะบังตัวเขาโดยอัตโนมัติ คนใช้ก็จะมองไม่เห็น แล้วเขาก็ลุกขึ้นเดินต่อตอนไหน ไม่รู้ว่านั่งอยู่ที่จุดไหน แล้ววันนี้ ตอนเย็น เลิกจากโรงเรียนมา เมื่อพร้อมแล้วตามเวลามีวินัยมากสามฝาแฝด ก็เดินทางมาที่ต้นสักทอง และการเดินทางมาเมื่อมาถึงที่ต้นสักทอง ภาพต่างๆที่สายตามนุษย์จะมองเห็น ก็ถูกบดบังโดยความอัศจรรย์ของทูตสวรรค์ก็คือต้นไม้สามต้นที่พูดได้สักทองที่สวยงาม คนใช้ก็เดินหา แต่ก็มีสิ่งที่เกิดขึ้น ให้เราได้รู้ว่า เดินมาหาแล้วเธออยู่ที่ไหน มันก็มีต้นไม้ใหญ่ๆไม่กี่ต้นน้อยมาก พื้นที่สามไร่ ก็มีต้นสักทองก็มายืนอยู่ตรงแถวต้นสักทองนั่นแหละ คือต้นไม้พูดได้ แต่เธอไม่ได้มองเห็นว่าต้นไม้สักทองมีอะไรที่ผิดปกติ แล้วเธอก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ เด็กน้อยกำลังเรียนหนังสือ แต่เธอไม่ได้ยินเสียง แต่เด็กน้อยได้ยิน ในนิทานนี่ก็บอกว่า เธอยืนอยู่ตรงนั้น เธออยู่ใกล้มาก ห่างอยู่ประมาณแค่แขนเดียวเอง ก็ประมาณเมตรกว่าๆ แล้วเธอก็คิดว่า แล้วเด็กน้อยไปไหน อยู่ที่ไหน ต้นไม้ดอกไม้ก็โล่งๆ มองเห็นในสวนนี่กว้างไกล จนเห็นกำแพงรั้วในด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งได้ แต่เด็กน้อยไม่ได้เคลื่อนไหวเห็นว่าไปนั่งอยู่ที่ไหนหรือไปเล่นที่ไหน เธอก็เดินอยู่ตรงนั้นแหละ แต่เหตุการณ์หนึ่งมันก็เกิดขึ้น เกิดขึ้นยังไง ก็เดินดันไปเหยียบเอากระเป๋าของเด็กที่กำลังเรียนหนังสือ ก็ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ก็ไม่มีความรู้สึกอะไร แต่เอ๊ะอะไร ก็ไม่ได้เหยียบอะไรสายตาก็มองไป ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีก้อนหิน ไม่มีพงหญ้า ไม่มีท่อนไม้เล็กๆ แต่ไปเหยียบอะไรเข้า เธอก็เริ่มคนใช้ก็มีความรู้สึกว่า เอ๊ะนี่มันกระเป๋าหรือว่าอะไร เป็นคล้ายๆหนัง เหยียบไปเหยียบมาก็เป็นกระเป๋า แต่มันก็มีเรื่องที่ทำให้เราเป็นนิทานได้ เด็กน้อยกำลังเรียนหนังสืออยู่ก็รู้ว่ามีใครมายืนอยู่ตรงนี้ แล้วก็มองเห็น แต่คนใช้มองไม่เห็น เธอก็ค่อยๆดึงกระเป๋า คนใช้ก็เอาเท้าค่อยๆเขี่ยหาว่ากระเป๋าสิ่งที่เหยียบเมื่อตะกี้ไปไหนมันคล้ายๆกับเป็นหนัง เป็นผ้าอะไรสักอย่าง แต่ก็ไม่สามารถที่จะหาได้เพราะมองไม่เห็น เด็กน้อยก็ค่อยๆดึงกระเป๋าออกไปออกไป แล้วก็เรียนหนังสือโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรมาก แต่รู้ว่าใครมายืนอยู่ตรงนี้เพราะเธอมองเห็น ฉะนั้นสามฝาแฝดรู้ว่าคนใช้ตามมาก็ไม่ส่งเสียงอะไร พอถึงส่งเสียงไปในนิทานก็บอกแล้วว่ามันเป็นนิทานอัศจรรย์ที่คนใช้ไม่สามารถจะได้ยินเสียงการสอนหนังสือ ทูตสวรรค์ก็สอนตามปกติ ทูตสวรรค์ก็รู้ต้นไม้ก็เห็น ก็สอน สามคนเด็กน้อยสามฝาแฝดก็จะเรียนกับต้นไม้คนละต้น แต่ละวันก็สลับกันเหมือนกัน แล้วแต่วิชาที่เรียน ตอนนี้ทูตสวรรค์ต้นไม้พูดได้กำลังสอนวิชาเลขคณิต สอนการนับเลขนับอะไรให้เก่งขึ้น ก็ กำลังสอนตั้งแต่หนึ่งมา จนกระทั่งถึงหลักแสนแล้ว สอนวิธีคิดวิธีบวกวิธีลบวิธีคูณวิธีหาร ซึ่งที่โรงเรียนนานาชาตินั้นยังไม่ได้สอนเรื่องเหล่านี้ แต่เด็กน้อยสามฝาแฝดกำลังได้รับการสอนวิธีนับเลข เวลาเด็กน้อยถ้ามีเงินอยู่ในกระเป๋าโตขึ้นมา จะไปซื้อขนมจะไปซื้อเครื่องดื่มจะไปซื้ออะไรของเล่นก็แล้วแต่ แต่เขาสามารถที่จะนับเงินถูกต้อง ซื้อเท่าไหร่ ทอนเท่าไหร่ จ่ายเท่าไหร่ เก่งมากเลยครับ คนใช้ก็ยังเดินอยู่วนเวียนอยู่ตรงนั้น แล้วก็จะมานั่งพักพิงกับต้นสักทอง ก็มานั่ง แล้วก็ไปนั่งอยู่ด้านหลัง ต้นไม้ที่พูดได้ปากอยู่อีกด้านหนึ่ง ก็คือไปอยู่หลังต้นไม้ เพราะด้านหน้าจะเป็นสามฝาแฝดนั่งเรียนหนังสืออยู่ จนกระทั่งพักใหญ่ คนใช้ก็เริ่มท้อใจ ก็ลุกขึ้น เดินกลับบ้าน สามสาวน้อยก็เรียนจนกระทั่งครบตามเวลา มีวินัยเหมือนไปโรงเรียนเหมือนกัน การไปโรงเรียนก็จะมีเวลาเข้าเรียน เวลาเลิก ฉะนั้นสามฝาแฝดก็เรียนครบตามเวลาวันนี้ ก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้าน เมื่อลุกขึ้นทูตสวรรค์ก็สั่ง สาวน้อย จิ๊บเอ้ย จุ๊บ จิ๊บ จุ๊บจิ๊บจิ๊บ เจ้าสามคน เราเป็นทูตสวรรค์ ที่ได้มาบอกสิ่งดีแก่เจ้า สอนเจ้าให้เรียน จงจำคำนี้ไว้ทุกวัน จงมีวินัยต่อชีวิตของตนเอง แล้วเมื่อเจ้าเติบโตขึ้นมา เจ้าจะเป็นเด็กดี และอยู่ในความชอบธรรม จงหัดมีวินัยในทุกสิ่งของชีวิต แล้วเจ้าจะปลอดภัย ขอให้เดินทางกลับไปที่บ้านในทุกวัน ให้ดูซ้ายดูขวา เพราะว่าสิ่งต่างๆอันตรายจะเกิดขึ้นได้กับชีวิต อย่าชะล่าใจ และถึงเวลาก็เรียน อ่าน อาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียน ตามที่จะต้องมีวินัยในชีวิตของตนเองนะ ลูกเอ้ย ฟังแล้วจงจดจำและปฏิบัติ เพราะเจ้ากำลังโตขึ้น เจ้าจะเป็นสิ่งที่มีค่า เป็นคนดีของพ่อแม่ และเติบโตขึ้นมาเจ้าจะมีชีวิตที่ดี จงหมั่นที่จะศึกษาเล่าเรียน และมีวินัยต่อครอบครัว พ่อแม่สั่งสอนอะไรก็จงเชื่อฟัง และฟังแล้วปฏิบัติตาม อย่าไปเชื่อบุคคลอื่นที่ไม่รู้จัก เพราะในสังคมทุกวันนี้ไม่มีอะไรที่จะวางใจได้ ฉะนั้นกลับไปบ้านแล้วก็จงพักผ่อน และปฏิบัติ ดีต่อครอบครัวก็คือการกระทำของหลานเองลูกเอง จุ๊บจิ๊บจับ จงเดินทางปลอดภัยในวันนี้แล้วพรุ่งนี้เราพบกันตามเวลาเดิม แล้วสามสาวฝาแฝดเด็กน้อย กำลังเติบโตขึ้นมาหกขวบแล้ว วันนี้ก็ได้มาเรียน วิชาตามปกติก็เดินทางกลับบ้าน พอกลับไปบ้านคนใช้นั่งอยู่หน้าบ้านก็มองเห็นเดินมาตั้งแต่ไกล อ๋อเดินมาจากทางนี้ก็ทางเดียวกับที่เธอเดินไป ทำไมถึงไม่เห็น คนใช้ก็เริ่มที่จะจับผิดเพื่อจะรู้ว่าไปไหนวันวันหนึ่งทำไมไปแล้วหาไม่เจอ ครับให้เราติดตามที่จะฟังนิทาน สามฝาแฝด กับต้นไม้สามต้นพูดได้เป็นครูสอนเป็นอาจารย์ที่แสนดีเป็นทูตสวรรค์จากเบื้องบนมาสอนชีวิตหลักการชีวิตที่จะดีและเติบโตขึ้นอย่างมีคุณค่ากับเด็กน้อยสามคนนี้กดติดตามแล้วท่านจะได้ฟังคลิปต่อทันทีในเรื่องราวต่อเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่จะนำมาเล่าตาตาไม้เท้าเหาะก็จะเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่ดีและเกิดขึ้นในนิทานอัศจรรย์เรื่องนี้จุ๊บจิ๊บจับกับสามต้นไม้พูดได้สนุกสนานแล้วเราพบกันใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ
ให้กดติดตามนะครับ จะได้คุณตาเล่าต่อ Don't forget to subscribe.
วันนี้ตาตาไม้เท้าเหาะ จะเล่านิทานสนุกสนุกให้ทุกท่านได้รับฟังในยามว่างเรามาฟังกันต่อ จุ๊บจิ๊บจับ สามฝาแฝดกับสามต้นไม้พูดได้ เรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้นเป็นนิทาน แต่มีคติสอนใจบอกให้เรารู้เลี้ยงลูกอย่างไรจึงจะมีพระพรกับชีวิตในครอบครัวและพงศ์พันธุ์ เหตุการณ์ต่างๆที่สวน ที่บ้านสวนหลวง พื้นที่สามไร่จุ๊บจิ๊บจับ กำลังไปเรียนวิชาพิเศษก็คือ ตอนเย็นก็จะไปที่สวนไปที่ต้นสักทองสามต้น พ่อแม่ก็แปลกใจคนใช้ก็คิดว่า จะทำอย่างไรที่จะรู้ว่าไปเล่นที่สวนอยู่ตรงจุดไหน ก็แอบดูต่อ ตามไปดู ว่าเดินไปไหน คนใช้สามคนก็สลับกันไป ก็ตามไป แต่พอเดินไปเดินไป สวนก็ไม่ได้เป็นสวนป่ารก เป็นสวนดอกไม้ซะมากกว่า ก็จะเป็นที่โล่งมองเห็นได้กว้างไกล สวนสามไร่จึงไม่ค่อยมีอะไรที่จะปิดบัง แต่มีต้นไม้เด่นๆก็คือต้นสักทองสามต้น แล้วเมื่อเดินติดตามเด็กน้อยไป เด็กน้อยก็วกไปวนมา เหมือนจะรู้ว่ามีคนติดตาม ก็ต้องปิดบังไม่ให้รู้ เพราะต้นไม้พูดได้ ทูตสวรรค์สามต้น ได้บอกเอาไว้ อย่าให้บอกให้ใครรู้ เมื่อเดินทางออกมาจากบ้าน สามกิโล สามไร่ ไม่ใช่ไกล สำหรับเด็กน้อย ก็เป็นระยะทางเป็นกิโลเดินไปวนมา บางครั้งก็นั่งพัก ตอนนั่งพักนี่แหละครับ ดอกไม้ต้นไม้ที่สูงก็จะบังตัวเขาโดยอัตโนมัติ คนใช้ก็จะมองไม่เห็น แล้วเขาก็ลุกขึ้นเดินต่อตอนไหน ไม่รู้ว่านั่งอยู่ที่จุดไหน แล้ววันนี้ ตอนเย็น เลิกจากโรงเรียนมา เมื่อพร้อมแล้วตามเวลามีวินัยมาก สามฝาแฝด ก็เดินทางมาที่ต้นสักทอง และการเดินทางมาเมื่อมาถึงที่ต้นสักทอง ภาพต่างๆที่สายตามนุษย์จะมองเห็น ก็ถูกบดบังโดยความอัศจรรย์ของทูตสวรรค์ ก็คือต้นไม้สามต้นที่พูดได้ สักทองที่สวยงาม คนใช้ก็เดินหา แต่ก็มีสิ่งที่เกิดขึ้น ให้เราได้รู้ว่า เดินมาหาแล้วเธออยู่ที่ไหน มันก็มีต้นไม้ใหญ่ๆไม่กี่ต้นน้อยมาก พื้นที่สามไร่ ก็มีต้นสักทองก็มายืนอยู่ตรงแถวต้น สักทองนั่นแหละ คือต้นไม้พูดได้ แต่เธอไม่ได้มองเห็นว่าต้นไม้สักทองมีอะไรที่ผิดปกติ แล้วเธอก็ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ เด็กน้อยกำลังเรียนหนังสือ แต่เธอไม่ได้ยินเสียง แต่ เด็กน้อยได้ยิน ในนิทานนี่ก็บอกว่า เธอยืนอยู่ตรงนั้น เธออยู่ใกล้มาก ห่างอยู่ประมาณแค่แขนเดียวเอง ก็ประมาณเมตรกว่าๆ แล้วเธอก็ คิดว่า แล้วเด็กน้อยไปไหน อยู่ที่ไหน ต้นไม้ดอกไม้ก็โล่งๆ มองเห็น ในสวนนี้กว้างไกล จน เห็นกำแพงรั้ว ในด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งได้ แต่เด็กน้อย ไม่ได้เคลื่อนไหวเห็นว่าไปนั่งอยู่ที่ไหน หรือไปเล่นที่ไหน เธอก็เดินอยู่ตรงนั้นแหละ แต่เหตุการณ์หนึ่งมันก็เกิดขึ้น เกิดขึ้นยังไง ก็เดินดันไปเหยียบเอากระเป๋าของเด็ก ที่กำลังเรียนหนังสือ ก็ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ก็ไม่มีความรู้สึกอะไร แต่เอ๊ะอะไร ก็ไม่ได้เหยียบอะไรสายตาก็มองไป ไม่เห็นมีอะไรเลย ไม่มีก้อนหิน ไม่มีพงหญ้า ไม่มีท่อนไม้เล็กๆ แต่ไปเหยียบอะไรเข้า เธอก็เริ่มคนใช้ก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะนี่มันกระเป๋าหรือว่าอะไรเป็นคล้ายๆหนัง เหยียบไปเหยียบมาก็เป็นกระเป๋า แต่มันก็มีเรื่องที่ทำให้เราเป็นนิทานได้ เด็กน้อยกำลังเรียนหนังสืออยู่ก็รู้ว่ามีใครมายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็มองเห็น แต่คนใช้มองไม่เห็น เธอก็ค่อยๆดึงกระเป๋า คนใช้ก็เอาเท้าค่อยๆเขี่ยหาว่ากระเป๋าสิ่งที่เหยียบเมื่อตะกี้ไปไหนมันคล้ายๆกับเป็นหนัง เป็นผ้าอะไรสักอย่าง แต่ก็ไม่สามารถที่จะหาได้เพราะมองไม่เห็น เด็กน้อยก็ค่อยๆดึงกระเป๋าออกไปออกไป แล้วก็เรียนหนังสือโดยที่ไม่ได้สนใจอะไรมาก แต่รู้ว่าใครมายืนอยู่ตรงนี้เพราะเธอมองเห็น ฉะนั้นสามฝาแฝดรู้ว่าคนใช้ตามมาก็ไม่ส่งเสียงอะไร พอถึงส่งเสียงไปในนิทานก็บอกอยู่แล้วว่ามันเป็นนิทานอัศจรรย์ที่คนใช้ไม่สามารถจะได้ยินเสียงการสอนหนังสือ ทูตสวรรค์ก็สอนตามปกติ ทูตสวรรค์ก็รู้ต้นไม้ก็เห็น ก็สอน สามคนเด็กน้อยสามฝาแฝดก็จะเรียนกับต้นไม้คนละต้น แต่ละวันก็สลับกันเหมือนกัน แล้วแต่วิชาที่เรียน ตอนนี้ทูตสวรรค์ต้นไม้พูดได้กำลังสอนวิชาเลขคณิต สอนการนับเลขนับอะไรให้เก่งขึ้น ก็กำลังสอนตั้งแต่หนึ่งมาจนกระทั่งถึงหลักแสนแล้ว สอนวิธีคิดวิธีบวกวิธีลบวิธีคูณวิธีหาร ซึ่งที่โรงเรียนนานาชาตินั้นยังไม่ได้สอนเรื่องเหล่านี้ แต่เด็กน้อยสามฝาแฝดกำลังได้รับการสอนวิธีนับเลข เวลาเด็กน้อยถ้ามีเงินอยู่ในกระเป๋าโตขึ้นมาจะไปซื้อขนมจะไปซื้อเครื่องดื่มจะไปซื้ออะไรของเล่นก็แล้วแต่ แต่เขาสามารถที่จะนับเงินถูกต้อง ซื้อเท่าไหร่ ทอนเท่าไหร่ จ่ายเท่าไหร่ เก่งมากเลยครับ คนใช้ก็ยังเดินอยู่วนเวียนอยู่ตรงนั้น แล้วก็จะมานั่งพักพิงกับต้นสักทอง ก็มานั่ง แล้วก็ไปนั่งอยู่ด้านหลัง ต้นไม้ที่พูดได้ปากอยู่อีกด้านหนึ่ง ก็คือไปอยู่หลังต้นไม้ เพราะด้านหน้าจะเป็นสามฝาแฝดนั่งเรียนหนังสืออยู่ จนกระทั่งพักใหญ่ คนใช้ก็เริ่มท้อใจ ก็ลุกขึ้น เดินกลับบ้าน สามสาวน้อยก็เรียนจนกระทั่งครบตามเวลา มีวินัยเหมือนไปโรงเรียนเหมือนกัน การไปโรงเรียนก็จะมีเวลาเข้าเรียน เวลาเลิก ฉะนั้นสามฝาแฝดก็เรียนครบตามเวลาวันนี้ ก็เตรียมตัวที่จะกลับบ้าน เมื่อลุกขึ้นทูตสวรรค์ก็สั่ง สาวน้อย จิ๊บเอ้ย จุ๊บ จิ๊บ จุ๊บ จิ๊บ จิ๊บ เจ้าสามคน เราเป็นทูตสวรรค์ ที่ได้มาบอกสิ่งดีแก่เจ้า สอนเจ้าให้เรียน จงจำคำนี้ไว้ทุกวัน จงมีวินัยต่อชีวิตของตนเอง แล้วเมื่อเจ้าเติบโตขึ้นมา เจ้าจะเป็นเด็กดี และอยู่ในความชอบธรรม จงหัดมีวินัยในทุกสิ่งของชีวิต แล้วเจ้าจะปลอดภัย ขอให้เดินทางกลับไปที่บ้านในทุกวัน ให้ดูซ้ายดูขวา เพราะว่าสิ่งต่างๆอันตรายจะเกิดขึ้นได้กับชีวิต อย่าชะล่าใจ และถึงเวลาก็เรียน อ่าน อาบน้ำแต่งตัวไปโรงเรียน ตามที่จะต้องมีวินัยในชีวิตของตนเองนะ ลูกเอ้ย ฟังแล้วจงจดจำและปฏิบัติ เพราะเจ้ากำลังโตขึ้น เจ้าจะเป็นสิ่งที่มีค่า เป็นคนดีของพ่อแม่ และเติบโตขึ้นมาเจ้าจะมีชีวิตที่ดี จงหมั่นที่จะศึกษาเล่าเรียน และมีวินัยต่อครอบครัว พ่อแม่สั่งสอนอะไรก็จงเชื่อฟัง และฟังแล้วปฏิบัติตาม อย่าไปเชื่อบุคคลอื่นที่ไม่รู้จัก เพราะในสังคมทุกวันนี้ไม่มีอะไรที่จะวางใจได้ ฉะนั้นกลับไปบ้านแล้วก็จงพักผ่อน และปฏิบัติดีต่อครอบครัวก็คือการกระทำของหลานเองลูกเอง จุบจิบจับ จงเดินทางปลอดภัยในวันนี้ แล้วพรุ่งนี้เราพบกันตามเวลาเดิม แล้วสามสาวฝาแฝดเด็กน้อยกำลังเติบโตขึ้นมาหกขวบแล้ว วันนี้ก็ได้มาเรียน วิชาตามปกติก็เดินทางกลับบ้าน พอกลับไปบ้าน คนใช้นั่งอยู่หน้าบ้าน ก็มองเห็นเดินมาตั้งแต่ไกล อ๋อ เดินมาจากทางนี้ก็ทางเดียวกับที่เธอเดินไป ทำไมถึงไม่เห็น คนใช้ก็เริ่มที่จะจับผิด เพื่อจะรู้ว่าไปไหนวันวันหนึ่ง ทำไมไปแล้วหาไม่เจอ ครับ ให้เราติดตามที่จะฟังนิทาน สามฝาแฝด กับต้นไม้สามต้นพูดได้เป็นครูสอนเป็นอาจารย์ที่แสนดีเป็นทูตสวรรค์จากเบื้องบนมาสอนชีวิตหลักการชีวิตที่จะดีและเติบโตขึ้นอย่างมีคุณค่ากับเด็กน้อยสามคนนี้กดติดตามแล้วท่านจะได้ฟังคลิปต่อทันทีในเรื่องราวต่อเพราะว่ายังมีอีกหลายเรื่องที่จะนำมาเล่าตาตาไม้เท้าเหาะก็จะเล่าให้ฟังถึงสิ่งที่ดีและเกิดขึ้นในนิทานอัศจรรย์เรื่องนี้ จุ๊บจิ๊บจับกับสามต้นไม้พูดได้สนุกสนานแล้วเราพบกันใน อี พี ต่อไปสวัสดีครับ
ให้กดติดตามนะครับ จะได้คุณตาเล่าต่อ Don't forget to subscribe.